ภายนอกภายใน ใจเรามันหนักไปทางไหน ความหนักไปของใจนั้น เกิดประโยชน์อะไรหรือไม่ หรือ เป็นความเสียโดยมาก เราควรแก้ไขปรับปรุง ใจของเราให้มีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์ ถ้าปรับปรุงใจ ไม่ถูก ปล่อยตามใจ ที่อยาก อยู่เสมอโดยไม่คำนึงถึงความอยาก นั่นว่า จะเป็นเรื่องก่อควรรำคาญตนยังไงหรือไม่ แล้วก็ลำบาก ถ้าเราไม่ แก้ไขความเป็นของจิตเช่นนั้น ถ้าปรับปรุงจิตตัวเองให้เข้าในหลักเกณฑ์เหตุผลแล้ว ความคิดที่เคยเป็นนิสัยมาดั้งเดิม อันไม่ดีนั้น ก็ค่อยเบาลงไปไม่รบกวนจิตใจ ให้วุ่น ให้อยากอยู่เสมอ การปฏิบัติ ตัวเองถ้าไม่ปฏิบัติ ต่อใจไม่ทราบว่าจะปฏิบัติต่ออะไร หลักใหญ่ก็คือใจ จะพาให้เคลื่อนไหวไปมาทางไหนทำอะไรพูดอะไรออกมา เรามาจากความกระเพื่อม ความบงการของใจทั้งนั้น ผู้ปฏิบัติ จึงควรดูกิริยาของใจที่แสดงออก ว่าแสดงออก เพื่อความสงบร่มเย็นเป็นประโยชน์แก่ตนหรือแสดงออกเพื่อความรำคาญก่อควรตนเองให้เดือดร้อน วุ่นวาย ควรจะสังเกตความคิดอันนี้ นี่เป็นหลักปฏิบัติ อันตรงแนว เป็นหลักปฏิบัติที่ถูกต้อง เราจะได้เห็นเรื่องความเคลื่อนไหวของใจผิดถูกชั่วดีไปทุกระยะ และแก้ไขกันไปทุกวรรคทุกตอนที่แสดงขึ้นมา สิ่งที่แสดงขึ้นมานั้นๆเมื่อได้ ถูก เครื่องต้านทานหวงห้ามหรือกักกัน อยู่เสมอ จะไม่ฝืนตัวแสดงออกมาเรื่อยๆ แต่โดยมากเราชอบ อยู่กับอารมณ์แห่งความคิดโดยไม่คำนึง ว่าความคิดนั้นถูกหรือผิด ฉะนั้นจึงหาหลักเกณฑ์ไม่ได้ ความสงบสุขก็ไม่เกิดไม่มีขึ้นภายในใจ ถ้าปรับปรุงใจหรือแก้ไขใจไม่ถูกต้อง ตามร่องรอย แห่งธรรมแล้ว อยู่ที่ไหนก็ไม่สบาย ไปไหนก็วุ่นวาย เพราะการก้าวไปสู่สถานที่นั้นที่นี้ หรือการอยู่ที่ใดก็ตาม ต่อออกมาจากจิตให้พาอยู่พาไป ถ้าจิตมีเหตุผลเป็นเครื่องกำกับตน แล้ว เรื่องก่อควรจิตใจก็ไม่ค่อยมี ความก่อควรไม่ค่อยมีใจย่อมสบาย นี่หลักใหญ่ของการปฏิบัติ ความทุกข์ไม่เกิดมาจากอะไร ไม่เกิดมาจากสถานที่บุคคล หรือรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสใดๆทั้งสิ้น ถ้าจิตไม่ไป คิดไปเหนี่ยวไม่ไปนำอารมณ์นั้นๆมาเกี่ยวข้องวุ่นวายตัวเองหรือก่อควรตนเอง นอกจากจิตนี้ไปยุ่งเท่านั้นเอง สิ่ง ทั้งหลายนั้นจึงเป็นเหมือนข้าศึก ความจริงความคิดของตนเองเป็นข้าศึกต่อตัวต่างหาก ไม่ใช่รูปมาเป็นข้าศึกเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสมาเป็นข้าศึกแต่อารมณ์ของจิตที่คิด เรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องสัมผัสซึ่งอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบ แต่อารมณ์นั้นน่ะมันเกิดขึ้นจากใจ รับทราบกันอยู่ที่ใจแล้วก็เสวยอารมณ์ของตนอยู่กับความคิดนั้นๆ ผลจึงเป็นความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นมา มีเท่านี้การปฏิบัติ หลักใหญ่อยู่ตรงนี้จริงๆ คิดถึงรูปจะเป็นรูปหญิงรูปชายก็ตาม ซึ่งเคยได้เห็นได้ยิน ผ่านมาแล้วไม่ใช่ไม่ไม่ทราบว่ารูปนั้นอยู่ที่ไหนในขณะที่คิด แต่ก็เราเอาภาพเราก็เอาภาพ ที่เคยเห็นนั่นแหละมาเป็นอารมณ์ของใจอยู่จึงเป็นเหมือนภาพนั้นคนนั้นอยู่กับเรา ความจริงอารมณ์ต่างหากอยู่กับเราเกิดขึ้นจากเราอยู่กับเรากวนจิตใจเราให้เดือดร้อน ไม่ใช่รูปนั้นไม่ใช่เสียงนั้น แต่เป็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นจาก จิตใจ โดยประยุทธ์เอาสิ่งที่ได้เห็นเคยได้เห็นได้ยินนั้น มาคิดมาปรุงทำให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา จิตไม่เป็นตัวของตัวได้ ก็หาความสงบไม่ได้ จิตเพียงเป็นตัวของตัวในขั้น หยาบๆก็สงบได้ คือไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายกับอะไร นอกจากอาศัยธรรม มาเป็นเนื้อเป็นหนังของใจมาเป็นตัวของตัว ใจย่อมเย็น เพราะธรรมเป็นสิ่งเป็นธรรมชาติที่พาใจให้เย็น โลกคือสิ่งที่เคยเป็นข้าศึกต่อจิตใจนั้นทำใจให้เดือดร้อน ฝืนคิดไปเท่าไรก็เดือดร้อนไปเท่านั้น ใครจะทราบก็ตามไม่ทราบก็ตามความเดือดร้อนอันเป็นผลจากตัวเหตุที่คิดผิดนั้นจะปิดไว้ไม่อยู่ บังคับไว้ไม่ได้ จำต้องแสดงขึ้นมาให้เสวยอยู่เสมอไป การพิจารณานี้ก็เพื่อจะ คลี่คลายแยกแยะ สิ่งต่างๆที่ปลอมแปลงอยู่ภายในจิตให้จิตได้รู้ได้เห็นด้วยปัญญาของตน ว่าเป็นความเท็จจริงเพียงไรนั่นแหละ จิตจึงจะปล่อยวางสิ่งนั้นได้กลายเป็น ความผาสุกไม่กังวลวุ่นวายกับสิ่งจำปลอมทั้งหลายเหล่านั้นอีกต่อไป ไม่มีอะไรที่จะก่อเรื่องก่อราวยิ่งกว่าจิต ถ้าเป็นโจรผู้ร้ายก็ตัว ลือนามมาร ประจำตน ไม่มีอะไรจะรวดเร็ว ยิ่งกว่าโจรผู้ร้ายคือจิตใจดวงนี้ ตามไม่ทัน หลอกตัวเองก็เก่ง จอมต้มจอมตุ๋นก็อยู่ที่จิตดวงนี้ ถ้าสติปัญญาไม่ทันต้มละวันยังค่ำ หลอกวันยังค่ำคืนยังรุ่ง เดินจงกรมอยู่ก็หลอกนั่งสมาธิภาวนาอยู่ ก็หลอก อิริยาบถใดก็หลอก นอกจากนั้นยังหารายได้พิเศษอีกเวลาหลับก็ละเมอเพ้อฝันไปหนัก มีแต่เรื่องความหลอกหลอนของจิต ถ้าไม่เห็นโทษแห่งความเป็นเหล่านี้ของจิตก็ไม่ทราบจะเห็นธรรมที่ตรงไหนกัน ก่อนจะเห็นธรรมคือความสงบเย็นใจหรือความแยกคาย ก็ต้องเห็นโทษสิ่งเหล่านี้ด้วยการพิจารณาก่อน อันนี้เป็นต้นเหตุที่จะให้ทราบความจริงทั้งหลาย คือการพิจารณานี้ เรามุ่งเอาแต่ผลโดยไม่คำนึงถึง การก้าวเดินของเราไม่ทราบว่าการก้าวเดินนั้นไปทางถูกหรือผิดโดยมากไม่มีสติเครื่องกำกับวินิจฉัย โดยทางปัญญา ว่าความคิดนั้นๆเป็นไปทางถูกหรือผิดปล่อยให้ไหลไปทั้งแล้งทั้งฝน ทั้งกลางวันกลางคืนหลับและตื่นยิ่งกว่าน้ำเสียอีก ผลก็ไหลมาไหลมามีแต่ความเดือดร้อน ทำหนักเข้าหนักเข้าไม่ปรากฏผลทำก็ทำแต่กิริยาความจริงมันไม่มี ไม่เป็นไปตามการทำผลก็ไม่ปรากฏแล้วก็เกิดความท้อใจ นี่ที่หลักใหญ่ก็อยู่ตรงนี้นะไม่อยู่ที่ไหน เพราะเคยอยู่ตรงนี้มานานแล้ว แล้วจะแสดงออกมาให้ พวกปฏิบัตินักปฏิบัติทั้งหลายเห็น ให้เกิดความท้อใจ เราปฏิบัติมานานๆไม่เห็นปรากฏผลอะไร นะ ส่วนความผิดพลาด ในการปฏิบัติของตนนั้นไม่คำนึง แต่จะยกตนเป็นใหญ่กว่าความจริงไปเสียว่าทำมาเท่านั้นเท่านั้นไม่เห็นเกิดผล ตนอันนี้มันเป็นตนของกิเลสมันไม่ใช่เป็นตนของอรรถของธรรมไม่ใช่เป็นตนของที่ออกมาจากสติปัญญาเป็นผู้ ค้นคว้าให้เห็นตามความจริงขึ้นมาเป็นตนประเภทหนึ่ง พอจะเป็นที่ยับยั้งจิตใจให้ได้รับความผาสุกเย็นใจได้การพิจารณาก็สอนอยู่เสมอ สังเกตดูจิต ถ้าเราภาวนามัน ไม่หยุดอยู่เอาพามันเที่ยวเดินตามสารพางร่างกายนี่อย่างนี้สอนอยู่เสมอ เที่ยวเดินดูของนั้นดูของนี้พิจารณาของนั้นพิจารณานี้ให้มันเพลินอยู่ในนี้บังคับให้ออก เคยออกมาแล้วกี่ปีกี่เดือนได้ประโยชน์อะไรบ้างต้องเอาอะไรมาทดสอบกัน ถ้าเราจะเอาคำเท็จความจริงของจิตจริงๆ จากจิตจริงๆแล้วเราต้องทดสอบอยู่เสมอนะปฏิบัติไม่ทดสอบไม่ได้ผิดทั้งเพ ความจริงมีอยู่แต่ไม่ไปจิตไม่ไปหาความจริง หนังก็เห็นชัดๆว่าเพราะว่าหนังเนี่ยเป็นความจริงอันหนึ่งอยู่แล้ว หนังฟังว่าหนังเหมือนหนังรองเท้า เนื้อเนี่ยเอ็นกระดูก เข้าไปข้างใน มีอะไร เยิ้มไปของปฏิกูลโสโครกทั้งหมด อะไรเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นหญิงเป็นชายที่น่ารักใคร่ชอบใจ เราเสกเฉยๆนั่นน่ะท่านว่าปีนความจริง ความจริงมีอยู่อย่างนี้มีอยู่กับทุกคน เห็นอยู่ นี่แหละพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านเห็นตามความจริงที่มีอยู่เป็นอยู่นี้ ท่านไม่เสกสรรปั้นยอขึ้นมา พวกเราพวกนักเสกสรร เอายาพิษมาเผาตัวเอง ท่านว่าอย่างนี้แต่เราชอบไปว่าอย่างนี้เสีย ปรุงเอาใหม่ ถ้ามันสำเร็จประโยชน์ก็ดีการปรุงเอาใหม่แต่มันเป็นกลายเป็นเรื่องปรุงเอายาพิษมาเผาตัวเอง ความคิดเหล่านี้เกิดประโยชน์ที่ไหนนอกจากเป็นพิษเป็นภัยแก่จิตใจของตัวแล้วยังฝืนคิดมันไปเรื่อยๆอยู่หรือเผาตนเรื่อยๆอย่างนั้นหรือ แล้วเราจะเอามรรคผลนิพพานมาจากที่อะไร เมื่อความคิดทั้งหมดมันกลายเป็นภัยต่อตัวเราแล้วคุณจะเกิดที่ไหน มันก็มีแต่โทษเท่านั้นซึ่งเป็นผลเกิดขึ้นจากความคิดผิดนั้น ไม่มีปัญหาอะไรจริงๆเมื่อพิจารณาตามเห็นตามความจริงแล้ว สวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมอัน พระพุทธพระภาคตรัสไว้ชอบแล้วชอบจริงๆถ้าเราเห็นชอบตามนั้นจิตใจก็ชอบ ไม่มีอะไรกวนใจ สิ่งที่มายุแย่ต่างๆก็ไม่มี เพราะจิตเห็นชอบส่วนใหญ่เห็นชอบแล้วอะไรจะมายุแย่ กิริยาของจิตมันเกิดขึ้นมามาจากความไม่ชอบของจิตซึ่งเป็นส่วนใหญ่นั่นเอง เมื่อจิตอันเป็นหลักใหญ่ไม่ชอบ กิริยาที่แสดงออกอะไรก็หลอกตัวเองไปเรื่อยๆเมื่อส่วนใหญ่ชอบแล้วกิริยาที่คิดออกมา ส่วนใดขณะใดก็กลายเป็นเรื่องชอบไปด้วยกัน เราให้เห็นประจักษ์ลองพิจารณาเรื่อง กายคตาสติลองดูที่ จะพิจารณา เป็นอสุภะก็เอาให้มันเห็นประจักษ์สักครั้งหนึ่งอยู่ เพียงครั้งเดียวเท่านั้นก็เอาเรายังไม่สามารถที่จะเห็นได้หลายครั้งหรือเห็นเป็นประจำ จนกลายเป็นนิสัยของจิต ที่สืบเนื่องกันไปโดยลำดับลำดับจากการปฏิบัติ ได้เห็นอยู่อย่างนั้นเป็นประจำก็ตามเถอะ เห็นเพียงชั่วขณะใดขณะหนึ่งที่เราได้พิจารณาในเวลานั้น หลังจากนั้นแล้วความคิดของเราที่เคยฟุ้งเฟ้อเหิมไปกับรูปเสียงกลิ่นรสนั้นจะสงบตัวลงไป วันนั้นไม่ค่อยคิดไม่ค่อยยุ่งวันนั้นสบาย ถ้าพอสิ่งนี้มัน ค่อยมัวหมองลงไปหรืออัดเขาลงไปบ้างไม่แจ่มแจ้ง ความคิดฟุ้งเฟ้อ อันเป็นก่อการก่อความลำบากการแก่ตนนี้ จะเริ่มแสดงตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะ หรือไม่ดูมากก็เอากระดูกท่อนเดียวก็เอา ถ้ามากก็ไม่ทั่วถึงให้มันเห็นสักท่อนหนึ่งนะกระดูกในร่างกาย ไปดูที่จอนมันมาไง อย่างนี้ที่พอประชุมเขามันยังมี ท่อนหนึ่งอยู่อย่างนั้นนะ แล้วก็จะกำหนดเอาท่อนไหนมาดูก็ได้เนี่ยตัวเราคือกระดูกนี้ว่างั้น ถ้ามันไม่ได้ทั้งตัวก็ให้เอาเอาตัวเราคือกระดูกเรื่องกระโหลกศีรษะมานี่ตัวเราคือกระโหลกศีรษะกระโหลกนี้ เราน่ารักไง ตัวเขาคือกระโหลกศีรษะนั้นคือกระดูกก็นั่น เหมือนกะลามะพร้าว นี่ คนเหมือนกะลามะพร้าวชอบมัน คนคือท่อนกระดูกชอบมัน มีหญิงมีชายที่ไหนในท่อนกระดูกท่อนนั้นๆเนี่ย กำหนดอย่างนี้ แล้วใจจะสงบคือมันเห็นกระดูกจริงๆว่าเป็นท่อน มันจะต่อกันไปกี่ท่อนกี่ชิ้นก็ตามมันก็เป็นกระดูกเหมือนกันหมดแล้วกระดูกท่อนนั้นท่อนนี้มาต่อกัน นี่ท่อนหนึ่งมาต่อกันสองท่อนมาต่อกันนี่เราก็เป็นกระดูกสองท่อนนี้นะ เอาสามท่อนมาต่อกันถ้าเราก็คือกระดูกสามท่อนนี้เองเอาสี่เอาห้าเอาสิบมาต่อกันเข้าเป็นกี่ท่อนก็ตามนะกี่สิบท่อน ก็ตามเราก็คือกระดูกท่อนนั้นๆเขาก็คือกระดูกท่อนนั้นๆเช่นเดียวกัน หญิงก็คือกระดูกท่อนนั้นๆผู้ชายก็คือกระดูกท่อนนั้นๆอย่างเดียวกัน แล้วมันจะเพลินไปที่ไหน อุบายวิธีสอนเจ้าของพิจารณาเจ้าของต้องพิจารณานั้น นี่ก็คือความจริงอันหนึ่งหนึ่ง ถ้าไม่จริงเรา ดูที่คนตายมันมีกระดูกไหม แล้วมันมีเป็นท่อนๆไหมกระดูก ถ้าว่าธรรมของพระเจ้าสอนคนผิดไป คนมีกระดูกเป็นท่อนๆไหม มันเป็นท่อนๆนะ ที่เรียกว่าคนเรียกว่าหญิงว่าชายนี่ ก็คือกระดูกเป็นท่อนๆนั้นเอาเราไม่ต้องพูดมากยิ่งกว่านี้ซึ่งมันมีอยู่มากก็ตาม เราเอาแค่นี้แล้วทีนี้เราจะไปแยกไปทางเนื้อทางหนังก็ก็คือเนื้อก็คือหนังเช่นเดียวกันกับเนี่ย คือเนื้อคือเนื้อดูอะไรที่ไหนก็คือเนื้อคนก็คือเนื้ออันนี้ คนก็คือ เอ็นอันนี้เนี่ยคน มีกี่เส้นก็คนคือเส้นเอ็นเส้นนั้นๆเนี่ย มันแยกออกไปได้หมดเลยเพียงได้อันเดียวนี้มันตีก็แผ่ไปหมด ขอให้มันอย่างลงไปถึงสติปัญญา แล้วเราจะเพลินอะไร พิจารณา ต้องแยกแยะออกอย่างนั้น เอาก่อนนั้นจะมาซะก่อนเอาท่านปัญญาอธิบายให้ผมฟังนี่ไอ้รถมันบังบังนะ